ตีบ่ ค่อยๆ ตี นั่น เห็นบ่
ป๊า นี่ นี่
โอ้โห
นี่ นี่
โอ้ย เฮ็ดคือเฮ็ดเอาเลยเนาะ
เออ
โอ้ย มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ได้เฮ็ดเอาเด้อ
ของแท้เด้อจ้า นี่ เบิ่งแน่ สมุยแงะ นี่ แงะขึ้นมานี่
โอ้ย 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 เออ นี่ แม่นหมดเลย
โอ้ย งามเด้ งามเด้พี่น้องเอ้ย
นี่ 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 แม่นบ่ตัวนี้
แม่น แม่น
บักหินหรือมั้ง
บ่ เห็ดเผาะจะมา
เอ้ย กำโอะโยะพี่น้องเอ้ย คักบ่ ของแท้บ่ ถอย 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 อู้
โอ้ย
อุ้ย เออ เห็ดเป็นพงไว้เลย ดี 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 ดี
สิกะปะไว้ก็บ่อยากปะแล้วพี่น้อง
โอ้ ปะบ่ได้ ปะบ่ได้ มันใหญ่แล้วนี่
ย่านผู้อื่นมาเอาก่อน
มันใหญ่แล้ว ปะพี่น้องเอ้ย
บ่ คันเฮากะปะไว้เฮาก็สิได้แบบงามๆ เลยนะ
งามเลยแหละ แต่ว่าเสร็จมื้ออื่นน่ะ
แม่น มาเร็วๆ เร็วๆ
เห็นแล้ว วับๆ แวบๆ แล้วบ่ แม่น ควักวับๆ แวบๆ อ่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสู่คู่สู่คนครับผม บรรยากาศป่าเห็ดเผาะคือเก่าครับ สองคนกับสาวมุ้ยคือเก่าครับผม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวมุ้ยก็มาป่าเห็ดเผาะเช่นเก่าเช่นเคย
คือเก่า
แม่น
มาฮอดก็ลุยเลยบ่
แม่น
มื้อนี้อีกมื้อหนึ่ง มืดฟ้ามืดฝนสิมาเนาะ
จ้า
จักสิตกบ่ตกดอก มาฮอดก็บ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนซาดแมงจีน่าหัวกิ่ว
เข้ามาก็เข้าเอาเลยเด้
เบิ่ง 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 เอ้ย โอ้ย เอา บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงดอกมื้อนี้ฮะ เบิ่งครับ ของแท้แน่นอน โอ้
อย่ามันไหล มันอยู่ใต้น้ำไหลพอดี
กลุ่มแรกแห่งหมานเนาะ
จ้า นี่
บาดนี่ มาหมานคักหมานแน่แท้
นี่แต่ดอกอ่อนๆ พี่น้อง เห็ดออกใหม่
เอา ตามมาด้วยติดๆ นี่ นี่ นี่
จ้า
เอาให้จบ โอ้
โอ้ ฮอยเหยียบด้วยนี่
เอา กลุ่มแรกแหกหมาน
จ้า
มันมัน มันมัน
จ้ะ
ฮะ ไปลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่
หมาน
เอา ต่อเนื่อง
เขี่ยได้จังเห็นนี่นะเนาะ บ่เขี่ยก็บ่เห็นได้
มันถึกน้ำ น้ำดินเลยอ่อนแน่หน่อยมันก็เลยเห็น
กับใบไม้ปก
เอา งาม ได้ส่ำใดเก่าคือเก่านะ
จ้า นี่ได้มีบ่
โอ้ นี่ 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 นี่
ใช่ ใช่ โอ้ พี่ พี่ พี่
นี่ นี่ อ๋อ ของแท้และดั้งเดิม
พี่น้อง พี่น้อง
มา
พี่ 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 ป้า ทางในก็มีเด้อ ทางในก็มี ต้องได้ลอดไม้ไป เดี๋ยวขอไปลอดไม้ก่อนเด้อ มันเอายาก หมดสมกัดคันเด้ ป้า ทางพี่ พี่น้อง พี่ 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 พี่
เออ เอานี่ก่อนนะ ไม่ต้องไปเก็บทางนั้น
พี่ มันหมดสมกัดคอ จะมันมาได้ในใดหมดสม
โอ้ ประเดิมได้สวยมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่จิ้มเอา
จิ้มแฮงก็บ่ได้หยังวะ
โอ้ย เอา งามๆ งามๆ
ใหญ่อยู่
กำใหญ่แล้ว
จ้า
มันเอายากอันนี้มองนี่ โอ้ย พอหม่องมันเลยพี่น้อง มองนี่ มองนี่ เต็มหนึ่ง โอ้ย เอาเก่ายากกว่าดิ เออ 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 ของแท้พี่น้อง โอ้ย หิวข้าว
มา มา มา
กองลงกันไว้หั่น สะมันนี่ อันนี้ เอา เก็บเอานี่ โอ้ย กำได้แข้งหมาก <laughs> ของแท้
ดอกนี่
เอา เอาอีก ส่วนมากเขาก็เจอในขี้ฝุ่นไฟอะนะ เพราะมันทั่วไปมันยังบ่ออกเนาะ
แม่น
มันบ่พอขี้ฝุ่นไฟก็บ่ได้มัน เอา มานแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มต้นก็มานแล้วพี่น้อง
ก็พูดว่าเห็ดศีรษะคักพี่น้อง
นี่นี่ ตีบ่ค่อยๆ ตี นั่น เห็นบ่ ของแท้ เป็นฟงอยู่เลย โอ้ย ของแท้พี่น้อง ของแท้
นี่นี่นี่
โอ้โห
นี่นี่นี่
โอ้ย เฮ็ดคือเฮ็ดเอาเลยเนาะ
เออ
โอ้ย มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ได้เฮ็ดเอาเด้อ
ของแท้เด้อจ้า นี่ เบิ่งแน่ สมุยเงี้ย นี่ แงะขึ้นมานี่
โอ้ย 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 เออ นี่ แม่นหมดเลย
โอ้ย งามเด้ งามเด้พี่น้องเอ้ย
นี่ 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 แม่นหมดตัวนี้
แม่น แม่น
บักหินเหรือมั้ง
บ่ เห็ดเผาะใช่ไหม
เอ้ย กำโอะโยะพี่น้องเอ้ย คักบ่ ของแท้บ่ <laughs> สั่งขนาดเลยบาดนี้
นี่พี่น้อง
เอารถ นี่ เนี่ย เนี่ย เออ สวยๆ เลยสองดอก นี่ นี่ นี่ใบตองนี่บ่มีว่ะ
หมดเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้
อีกแล้วครับท่าน โอ้ ยังน้อยโพดอันนี้
น้อยก็เอา มันได้เคลียร์ขึ้นมาแล้ว
เร็ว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  อีกแล้วครับท่าน
น้อยอีหลีก็บ่เอา เฮาก็จะฝังไว้
โอ้ ป๊าด ถ้าปล่อยไว้เป็นกลุ่มเลยนะนี่
แม่น
กลุ่มใหญ่เลย
มึงนี่
โอ้ย กำลังใหญ่เนาะ ถมไว้บ่นี่พ่อ
พอแล้วนี่
จังได๋ก็ออก เออ จังได๋ก็ออก เอา มาแล้วพี่น้อง
ลงน้ำไหลครับ ถมไว้ก่อน
ถม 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 เออ ขวะถม ถม ถม แล้วก็กดลงเนี่ย
ทิ่มเลย
อ้าว
โอ้ มันแฮงเขี่ยแฮงเห็นตัวนี้
เออ
มันเห็ดเกิดใหม่แล้วก็มันยังบ่ทันได้เซาะคักพี่น้องเอ้ย ต้องได้เขี่ยคักๆ ได้เบิ่งเนี่ยอยู่ใต้พี่
เต็มหมดเลยว่ะ
ฮะ
โอ้
ฮะ ฮะ ฮะ
โอ้ ถอย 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 โอ้
โอ้ย
โอ้ย เออ เห็ดเป็นพงไว้เลย ดี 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 ดี
สิกะปะไว้ก็บ่อยากปะแล้วพี่น้อง
โอ้ ปะบ่ได้ ปะบ่ได้ มันใหญ่แล้วนี่
ย่านผู้อื่นมาเอาก่อน
มันใหญ่แล้ว ปะพี่น้องเอ้ย
บ่ คันเฮากะปะไว้เฮาก็สิได้แบบงามๆ เลยนะ
งามเลยแหละ แต่ว่าเสร็จมื้ออื่นน่ะ
แม่น เจ้าเข้าข่อยออก เจ้าเข้าข่อยออกเนาะ
ปะบ่ได้ ปะบ่ได้
ผู้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันเข้ามาได้ ขี่รถใหญ่สิเข้ามาบ่ได้
โอ้ กวางอีกบ่ อ๋อ คือหลายตัว โอ้ย
ปลาชามันน่ะ ข้อยสิฝังไว้อยู่
เอาดินกลบไว้คือเก่า
เออ สิกลบไว้อยู่ กลบจังได๋ เห็ดกำลังออกบ่นี่
หลายคักหลายเด้
นี่ นี่
โอ้
เห็นละ เห็นละ แวบๆ ละ
เอ้า มองนี่นี่
แวบๆ ละ
น้อง ต่อเนื่องเลยบ่นี่ เออ ป๊าบ นี่ ป๊าด ดอนเดียวเด้เนาะ
แม่น
สองกอบสองกำพี่น้อง เออ
ถ้าว่าอันปะไว้มื้อสองมื้อแล้วบ่ สิเป็นผุ่มผงบ่ ข้อยสิฝังไว้อันนี้ เออ เออ นี่
โอ้ นี่ยังได้อยู่เนาะ ยังได้อยู่นะ นี่ บ่ต้องขูด เอาดิ เอามือเอาอยู่
มันเจ็บมือ
โอ้ นี่นะ บ่ต้องเอา
หมดแล้ว
ให้เห็นก่อน
มันจะสิฝังไว้แล้ว
เอา กบ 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 เอา มัน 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 เออ
ธรรมดาที่ไหนจ๊ะพี่น้อง
สิเป็นโลเลยนี่
แม่น
เออ เอา ต่อ
ยุงกัดหูเลย เต็มมาอยู่อะเยอะอยู่นี่ นี่ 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 โอ้ย
โอ้ หลังถึง
โอ้ย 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 อื้อหือ
มันขึ้นแล้ว โพด โพดโพพี่น้องเอ้ย
จ้า ฟังไว้ก่อน
เอา นี่แหละผลของการควัด เบิ่ง บ่ควัดก็บ่เห็นมัน เนาะ มันอยู่เลิก
ปลาดอกนี่ยังไง
ขนาดฝนตกใส่เลยนี่ เบิ่ง ปุ้ย แต่ละดอก แต่ละดอก แต่ละกำ แต่ละดอก เอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้เบิด เอาให้เบิด ปุ้ย โอ้ย สะใจเด้ อุ้ย
ฝนตก
ฝนเริ่มตกมาแล้ว บ่แม่นฝนตกดอก น้ำค้างในใบไม้
นี่
เอ้ย อลังการ
นี่ นี่ นี่
โอ้ย เม็ดบักใหญ่บักใหญ่ โอ้โห ไปหน้าเต็ก เอา ในการ วัดอีก กำลังขึ้นใหม่พี่น้อง กำลังแข้ง กำลังขึ้น
เห็นดอกนี่เลย ดอกแรกนี่พี่น้อง ดอกน้อย ดอกน้อยมันกำลังขึ้น มันเต็มปะนะ เห็นเท่าที่ได้เลยนะ
มาแล้ว พอแล้วบ่
พอแล้วจ้า
เมื่อยแล้วเนาะ
จ้า
เอา ชมผลงานของมื้อนี้นุ ไม่ว่าวันไหนก็หมานคือเก่า คือหมานเนาะ
หมานจ้า
หมาน หมาน หมานพี่น้องเลย เป็นโลบ่เด้อมื้อนี้ก็ได้
งามเห็ด
เออ งามคัก
เห็ดมันกำลังออกใหม่
เออ เอา เห็ดหลังฝน
ความขาว ซ่อนถืก
แต่มันก็ยังบ่ได้ออกทั่วไปดอก ยังออกอยู่ในขี้ฝุ่นไฟคือเก่าเนาะ
แม่น อันนี้ขี้ฝุ่นไฟ ถ้าบ่ได้ขี้ฝุ่นไฟมันก็บ่ได้
แล้วเลย
แม่น
หมดเลย เอา ถือว่าหมาน พี่น้องเอ้ย
นี่อ่อนๆ ได้นี่ หมานคือเก่าจ้า
มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละเนาะ
จ้า
มื้อใหม่จั่งว่ากันใหม่ สิไปทางใดแล้วจั่งว่ากันใหม่ มื้อนี้ก็ซ้ำนี้ ก็ถือว่าหมานแล้วล่ะ เป็นโลล่ะ กลับบ้านแล้วบัดนี้ มืด มืดครึ้มคือเก่า สองสามมื้อมานี่ครึ้มตลอดเนาะ ดีแล้วล่ะ มันสิได้ออก เห็ดละโงกก็ได้
ให้มันออกหลายๆ
เออ เอา สำหรับมื้อนี้ก็กลับบ้านแล้วบัดนี้
จ้า สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวมุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยเด้อจ้า เพื่อสาวมุ้ยสิได้หาเห็ดเผาะให้เบิ่งหลาย
ๆ จ้า